ใส่เนาะพี่น้องใส่ผักหวานบ้าน โอ้แซ่บพี่น้องมีแต่ไข่เขียดเบิดเลยค่ะ มาเด้อมาน้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะบัดนี้แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาเข้าหลังครัวให้อยู่ให้กินคือเก่าครับพี่น้อง นี่อากาศร้อนพี่น้องออกไปหาอยู่หากินไม่ได้แล้วพี่น้องเนาะ ไปได้ตอนเย็นตอนค่ำตอนมืดนะพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนหลายแรงพี่น้องบ้านนอกบ้านนา นี่มาดูแม่ครัวเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินนะครับ มาดูเลยพี่น้อง มื้อนี้เมนูบ้านๆเหมือนเดิมครับพี่น้อง กำลังนั่งเสียบเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดอะไรให้พี่น้องกินแล้วมื้อนี้
สวัสดีค่ะวันนี้สิอ่อมเขียดสู่กินพี่น้อง
อ่อมเขียดพี่น้อง
เมื่อคืนไปไต่เขียดมาแต่บ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วค่ะ เขียดอิตาโมเขียดโมแม่ไข่พี่น้องเอ้ยมีแต่เขียดไข่คือเก่า
นี่พี่น้องเขียดไข่
เขียดตะโมแม่ไข่พี่น้องสิมาอ่อมใส่ผักแซ่บๆใส่ผักกะแงงเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ปิ้งก่อนเนาะค่ะพี่น้องปิ้งให้พอมันหอมค่ะบ่ได้ว่าปิ้งให้สุกนะคะให้มันหอม มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะอ่อมเขียดมื้อนี้อ่อมเขียด
นี่อ่อมเขียดพี่น้อง
ไปกินบ้านๆเฮาค่ะ
เดี๋ยวเสียบปิ้งเอามากินนำกันเด้อครับ
นี่ตู่ไข่ๆเลยพี่น้องเลย ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ค่ะ
นี่ตัวที่สวยพี่น้อง
บ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เขียดตะโมนี่มันถ่ายยากพี่น้องเอ้ยมันไวเนาะค่ะ ก็ใส่หีบแล้วก็เอาไปปิ้งไฟให้มันหอมจักหน่อยค่ะแล้วก็เอามา อ่อมใส่ผักกะแงงหอมๆใส่ผักใส่น้ำค่ะให้มันขมๆจักหน่อยเนาะค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินก็มากินนำกัน
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
รอฝน ฝนก็บ่ตกจักเที่ย ใส่หีบปิ้ง
นี่ตัวสวยๆเนาะตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ไผเลี้ยงติ ก็มีเบิ่งใน YouTube ก็มีคนเลี้ยงกันดีล่ะ
เขียดนะ
เขียดตะโมนี่ล่ะ
เขียดหรือกบเหรอ นี่พี่น้องหากินยากยังพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาก็พอหาได้กินอยู่เด้ค่ะพี่น้องกันขยันหาก็ได้
กลับบ้าน
โยเว้นออกไปไสบ่ได้ดอกค่ะโอ้ยแดดแห้งคักแห้งแน่ ฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อน เดี๋ยวมาย่างนำกันเด้อพี่น้องเสียบ ไว้พี่น้องแล้วเอาไปย่าง เบิ่งนำกันอีกทีครับ
น่ากินบ้านๆ ปิ้งเขียดค่ะเฮาสิปิ้งประมาณส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปิ้งพอมันหอมค่ะ เราจะเอาไปอ่อมเนาะค่ะ
ครับพี่น้องปิ้งเสร็จแล้วพี่น้องเขียดคราวนี้ก็เอามาซับครับผม เขียดปิ้งเขียดไข่ปิ้งพี่น้อง
ตะไคร้ติดหอมพี่น้องเอ้ย
ปิ้งพอให้มัน
หอมหอม
หอมๆเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มันนี่
ไข่เต็มติดเต็มหีบอยู่
พี่น้อง เอามาซับพี่น้อง
ผักกะแงงกับพี่น้องใส่ผักกะแงงผักไส้แล้วก็ผักหอม
แล้วก็แยงพี่น้อง
ผักหอมพะนะ ผักไก่ผักหวานบ้าน
แล้วก็พริก
เก็บน้ำหัวน้ำสวนเท่านี้แหละค่ะผักกะไร
ลูกโดดพี่น้อง
หาเก็บน้ำ
มาซับกันพี่น้อง
รับเป็นชิ้น พอดีคำเนาะค่ะ กินอ่อมเขียดน้ำกันเด้อค่ะ ผู้ใดมาเคยกินก็มากินเด้อมาซิมกันเด้อบัดนี้
อาหารบ้านๆพี่น้อง
ได้กินบ้านๆ บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาพี่น้องย่างลงทุ่งนา
หากินยากได้เขียดเลย
ฮะ แล้วได้เจ้าแล้ว หากินน้ำทงไห้ทงหน้าเฮาค่ะช่วงนี้ น้ำก็บ่ไหลเอ้ยพี่น้องเอ้ยทางบ้านจะไม่เป็นตาได้ น้ำก็บ่ไหลฮ้อนก็ฮ้อน
มีน้ำอาบอีกอะ
มันบ่ไหลธรรมดาเลยพี่น้องในห้องน้ำบ่มีจ้าเม็ด แม้แต่น้ำสิล้างมือกันบ่มีอยู่
อาบน้ำคลองอาบน้ำสระ
ได้พาพี่น้องไปอาบน้ำสระอีกคือเก่าแล้วค่ะ ระงึดหลาย
พี่น้องเสร็จแล้วเดี๋ยวซับเสร็จแล้ว มาเตรียม ทำอ่อมเด้อมาดูน้ำกันเด้อพี่น้อง นะครับพี่น้องซับเสร็จแล้วคราวนี้น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ใส่ พริก
ใส่พริกตะไคร้
ไข่
ลูกโดดค่ะ
ใส่อยู่
ใส่เขียดลงไปเลยค่ะ
นี่พี่น้องใส่เขียด ครับเสร็จแล้ว เขียดไข่พี่น้อง ยังไงมันก็ต้องมืดหน่อยแล้วพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ข้าวเบียร์ ข้าวคั่วอันเดียวกันพี่น้องหอมค่ะกรอบแน่
ให้เข้ากันพี่น้อง ใส่น้ำอีกบ่
ใส่
ปิดไว้ก่อนพี่น้อง รอเดือด
เขียดมาสุกกันค่ะเขียดบ่ทันได้สุก
รอเขียดมันเปื่อยสักหน่อยแล้วค่อยมาปรุงรสเด้อพี่น้อง พอได้สดพี่น้อง
ใส่น้ำพอได้สดค่ะ น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องขาดบ่ได้น้ำปลาแดก ผงนัวค่ะ ตามด้วยรสดี ใส่น้ำปลาจักหน่อยแล้วค่ะ สิบมือกันนะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะผักกะแงง หอม
พี่น้องเน้นผักเน้นผัก
หวานแล้วเมื่อเดียวดอก ใส่พี่น้องขมๆจังหน่อยเนาะค่ะ ปิดฝาไว้ผักสุกเนาะค่ะบัดนี้ เดือดแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
ใส่ผักอีตูลงไปเลยค่ะ โอ้ยหอมหอมหอม หอมค่ะหอมแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเนี่ยมากินอ่อมเขียดนำกัน สุกแล้วพี่น้องอ่อมเขียด อ่อมเขียดแม่ไข่ค่ะ ใส่ผักกะแงง ใส่อะไร ผักกัน ใส่นะพี่น้องใส่ผักหวานบาน โอ้แซ่บพี่น้องมีแต่ไข่เขียดบ้างเลยค่ะ มาเด้อมาน้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะวันนี้แซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันมืดแล้วค่ำแล้วว่าจะอาบน้ำมาหันพี่น้อง อ่อมเขียดค่ะพี่น้อง อ่อมเขียดแม่ไข่ ใส่ผักกะแงงใส่ผักไส้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆหอมๆเอ้ยแซ่บค่ะคมอำลำที่ดีสำหรับค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะ ขอให้มีกำลังเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะมาค่ะมาค่ะ มาซดนำกันค่ะพี่น้อง เคยกินบ่เนาะผู้ใดบ่เคยกินก็มากินนำกันเด้อค่ะ อ่อมเขียด เมนูอาหารอีสาน
มาเด้อพี่น้อง สดฮ้อนๆ
เดี๋ยวพี่น้องหอมหอมผักกะแงง อันนี้ทอดปลาตะข้อแดดเดียวค่ะ ครับจานไปขอพริกดิบจำมาพริก นี่กับผัดวุ้นเส้นให้เล็กน้อยค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ให้หมูสับ ให้ภูมิใจแซ่บบ่ลูก มาเด้อค่ะกินข้าวแลงนำกัน
เอาไปกินข้าวบ่
ฮะ
เอามากินข้าว เอามากินข้าวบ่
พี่อ๋อยมากินเขาด้วยครับ
มากินข้าวบ้านครับ
โอ้พี่น้อง ถ้าเสียไม่ได้ตกให้ใครนะพี่น้องมันแสบ ทั้งพวงมัน ผมชอบแสบพี่น้องนัว
กินดีๆลูก
แฟน
เอากินยังลูก สวัสดีดีอีกรอบค่ะพี่น้อง ตั้งแต่สวัสดีครับมาก่อน ตั้งแต่สวัสดีก็ลูก
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เฮ้ยแม่บอกสวัสดีขึ้นมา
สวัสดีครับก่อนเนาะ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได หันไปยิ้มดีๆหันไปยิ้มดีๆหันไปยิ้มดีๆ
พูดด้วยเดี๋ยวลูกพูดด้วย พูดด้วย พูดด้วย
มากินของน้ำนองภูมิใจเด้อ เรื่องของภูมิใจเด้อครับ แม่บอกให้บอกดีๆเร็ว แซ่บแซ่บพี่น้องหอมผักกระแงง ปลาแบบเดียวก็แซ่บพอ
นก
วางก่อนวางก่อน
นก นกนก นก
เขาเด้อ
มากินข้าวเด้อแล้ว
นก
นั่งดีๆลูก
หาเยอะผักเขาเนาะ
นั่งกินดีๆแล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำตัวลูกมากินข้าวน้ำพุ่มใจเด้อครับ
คือของพ่อใจเขา
แซ่บแซ่บ
ก็เถอะ
ออมเขียด
โอ้ยเถอะ
แซ่บอีหลี
เยอะ
อีหลอ
จ้า
กระดอกกระเดีย
มันแบบเรียก
มันไปยิ้มมาเลย
นั่งนั่ง
คำแบบพี่น้องเอ้ยมือแล้ว อร่อยอย่างนี้เลย อร่อยยกนิ้ว คำไม่ขอพระเขาลูกคำไม่ขอพระเขาข้าวเขาแล้ว
เรานั่งกินดีๆลูก
กินนั่งกินป้อนโอ้ยนั่งกินเขาเพิ่นเบิ้ง นั่งกินเขาเพิ่นมันก็น่าหลาเก่งบ่ มากินเขาแล้ว กินเขาเองแล้วนะเก่งบ่ เก่งบ่บักหลาเก่งบ่ นี่ให้เรียนลวกถึงไม่หันเมื่อก่อน หนูก็เหมือนพี่น้องเอ้ย
เออกินดี
แซ่บปะ โอ้พี่น้องมืดแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะท่านอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับก่อนเลือก
มันมืด
เราคือกา
มันมืดก็ลูกสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนภูมิใจบ๊ายบายก่อน